สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ Heavy Duty เอช ดี Jet Flow Subaru เอ็กซ์ วี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายงานพิเศษพลังเศรษฐกิจ เอ อี ซี สปป.ลาวปีที่สองในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับท่านผู้ชมครับหากยืนอยู่ตรงนี้อาจจะนึกว่าผมอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยแต่ที่นี่คือภายในบริเวณของหมู่บ้านดงป่าสักที่เวียงจันทร์ประเทศสปป.ลาวครับ ความสำคัญคืออะไรที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านของผู้นำในทั้งหมด ยี่สิบหก เขตเศรษฐกิจที่มาประชุมเอเปกหลาย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วทุกวันนี้ได้กลับกลายเป็นทั้งที่ตั้งสำนักงานออฟฟิศของนักธุรกิจสำคัญและวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่นี่เพื่อจะให้เห็นครับว่าการทลายวิธีคิดและการมองยุทธศาสตร์ของการทำธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี ของคนไทยในอาเซียนคืออะไรและชายที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือประธานของบริษัทที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดในการทำเกี่ยวกับเรื่องของ trading การค้านำสินค้าจากประเทศไทยมาขายอยู่ในสปป.ลาวนั่นเองครับสวัสดีครับคุณสยามครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับขอบคุณ
ยินดีครับ
ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับขณะนี้
Welcome
ครับ
to ลาว
ท่านท่านผู้ชมที่ประเทศไทยกำลังติดตามชมอยู่นะครับว่าวันนี้ที่คุณสยามประมาสูตรในฐานะประธานของกลุ่มบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง trading สินค้าในไทยอยู่ใน ห้า ชาติของกลุ่มอาเซียนเนี่ย
ครับ
ผมอยากเรียนถามนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
โดยธุรกิจที่คุณสยามมาตั้งรกรากอยู่ในกัมพูชาก่อนและมาที่ลาว
ครับ
วันนี้เห็นอะไรที่จับต้องได้มากที่สุดกับความสำเร็จของการเป็น เอส เอ็ม อี คนไทยตัวอย่างที่มาทำใน เอ อี ซี
ครับก็ หลักๆเลยเนี่ยผมมองว่าคุณภาพสินค้าไทยเนี่ย
อืม
ในภูมิภาคนี้
อืม
เราถือว่าคุณภาพของเราดี
ครับ
ฮะและประเทศเพื่อนบ้านแถวนี้ยอมรับ
อ่าฮะ
คุณภาพของสินค้าไทยเทียบเท่ากับยุโรปเทียบเท่ากับญี่ปุ่น
อืม เหรอฮะ
เทียบเท่ากับเกาหลี
ครับอืม
นะครับโดยเฉพาะสินค้าไทยเนี่ย
ฮะ
ที่เราถืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสินค้าไทยทั้งหมด
ครับอืม
เอามาบุกแล้วเรามาทำตลาด
ครับ
มาทำตลาดเนี่ยมาสร้างช่องทางการกระจายสินค้า
อืม
เข้าสู่ตลาด
แล้วถ้าในฐานะที่เป็นประธานดูแลถึงห้าประเทศ
ครับ
มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าความน่าสนใจในละในแต่ละประเทศแตกต่างกันอย่างไรสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่จะมา
ครับ ในห้าประเทศเนี่ย เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่จะมานะ
อืม
ครับ ผมแนะนำหนึ่งควรจะเริ่มที่ลาวก่อนเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยสำหรับสินค้าไทยสองควรจะไปที่กัมพูชา
ครับ อ่าฮะ กัมพูชาอืม
ครับกัมพูชาเนี่ยก็เป็นตลาดเสรี
อืม
นะครับ รัฐบาล
อืม
มั่นคงมากประชาชนในกัมพูชาก็นิยมสินค้าไทย
อืม อืม
นะครับถัดไปที่น่าลงทุนก็ควรจะเป็นพม่า
อืม อืม พม่าละอืมนะฮะ
ครับ พม่าเนี่ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเปิดประเทศ
ครับ
ฮะเปิดมาปีสองปี
อืม
อ่าซึ่งยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ในอนาคตเนี่ยสองพันสิบห้า
ครับ อืม อืม
พม่าจะเป็นประธานอาเซียน
ถูกต้อง
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น เวลคัม
อ๋อ
นะตอนนี้เขากำลังเตรียมตัว
ครับ
เพื่อเพื่อรับ
อืม
นะครับจากลาวกัมพูชาพม่า
อืม เวียดนาม
ควรจะไปเวียดนาม
อ๋อเป็นประเทศสุดท้ายเลยอ่า
ฮะ ใช่เวียดนามน่าจะสุดท้าย
ครับ
ในในประเทศที่ติดกับไทยนะ
อ่าฮะ
ฮะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยการแข่งขันสูง
ฮะ ครับ เอ อี ซี อีกสองปีครึ่งข้างหน้า
ครับ
คือโอกาสแต่ไม่ใช่ความกลัวสำหรับนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี
ครับ ไม่ควร
ไม่ควร
ฮะ ไม่รู้จะกลัวกันทำไม
อ่าฮะ
คือยิ่งต่อไปนะพรมแดนเปิดเป็นพรมแดนเดียวกัน
อืม
จากเมืองไทย หกเจ็ดสิบ ล้านคน
ครับ
เอ ซี ไปหกร้อยล้านคน
อืม
นะไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
นะเราบุกทำตลาดเหมือนเมืองไทยอ่ะ
ครับ
เมืองไทยเราเคยทำยังไงต่างประเทศเราทำอย่างนั้นแหละ
อ่าฮะ
นะแล้วหา หา partner ที่ดีเหมือนคนจะแต่งงานกันน่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ
นะผมเป็นสามีก็ต้องหาภรรยาที่ดี
ครับ
ภรรยาผมเนี่ยคุณอ้วนนะครับ
ครับ
ตอนนี้แกก็โอ้โห รู้รู้จักต่างประเทศดีกว่าในเมืองไทย
อืม
ฮะ
คุณอ้วนที่เมื่อสักครู่คุณสยามพูดถึงก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่ดูแลในธุรกิจ trading และแฟรนไชส์ในสปป.ลาวความสำเร็จนั้นอยู่ที่เธอด้วยเหมือนกันเราจะไปติดตามพูดคุยกันกับเธอเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวเชิญเชิญเข้าบ้าน
ได้เลยครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราเข้ามาภายในบ้านของทางด้านนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งได้พูดคุยกับคุณสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมนึกถึงไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับว่าย่อมมีสุภาพสตรีอยู่เบื้องหลังเสมอและนี่ก็คือคุณอ้วนนั่นเองครับสวัสดีครับคุณอ้วนครับ
สวัสดีค่ะคุณบัญชา
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับเมื่อสักครู่ได้คุยกับคุณสยามพูดถึงเรื่องกำลังซื้อของคนบอกว่าหกล้านคนที่อยู่ในสปป.ลาว ยกตัวอย่างของวุฒิศักดิ์คลินิกที่สาขาเวียงจันทร์ซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่าสาขาตรงนั้นจำนวนคนไม่เท่าไหร่กับเทียบประชากรทั้งประเทศแต่ปรากฏว่าเท่ากับคนหกล้านคนเนี่ยกล้าใช้จ่ายเงินใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ที่ดูทีวีไทย
อ่า
เราพูดอันดับแรกเลยสื่อโฆษณาคือไม่ต้องใช้โฆษณาทีวีที่นี่
เลย
เพราะว่าดูไทยเห็นหมด
ด้วย
เรานิยมอะไรเหมือนกันหมดที่นี่นิยมอย่างนั้น
อืม อืม อืม
เราเราพูดคำว่าอันดับแรกเลยที่ว่าเราเป็นประเทศที่ ดีที่สุดในในโลกที่สำหรับนักธุรกิจไทยนะคะเพราะว่าหนึ่งภาษาเดียวกันเลย
ในโลก ครับ
สินค้าไทยรู้จักหมด
อืม
เรียกว่าไม่ง่ายที่สุดในโลกสำหรับนักธุรกิจไทยเลยค่ะอันนี้อันนี้พี่ใช้คำนี้
พี่มองตลาดสปป.ลาวจากนี้ไปแม้แต่การข้ามเป็น เอ อี ซี ไปแล้วเนี่ยตลาดสปป.ลาวจะน่าสนใจยังไงในอนาคต
ที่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 บอกว่าน่าสนใจที่สุดเพราะว่าพอเราอยู่ที่สปป.ลาวอะค่ะ
อ่าฮะ
สปป.ลาว หนึ่งวัฒนธรรมใกล้เคียงกับกับเรามาก
ครับ
การใช้จ่ายเงินการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เหมือนไทยทุกอย่างเลยอะค่ะ
ครับอืม
แล้วเขาก็ กล้ากินกล้าใช้
อ่าฮะ
อะไรที่ดีๆสปป.ลาวไม่กลัวว่าแพง
ครับ
ขอให้ดี
อืม
และอย่างอย่างสำคัญนะคะคือถ้าเขาเชื่ออะไรแล้วเขาจะเชื่อเลย
ครับ
เหมือนว่าเขารักแล้วรักเลย
อืม
เหมือนรัก product เราโออิชิก็รักแล้วรักเลย
อ๋อ
ค่ะคือคือวุฒิศักดิ์คลินิกก็ยังครองใจเป็นที่หนึ่งอยู่
ฮะ ฮะ
ก็เรียกว่าถ้าเขาติดติดติดในในติดใจนะคะใน
อ่าฮะ
product และในสินค้าอะไรที่เราครองใจเขาได้เขาก็ติดเลย
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง Product และ Service เหล่านี้ก็ร่วมทำธุรกิจกับเราในสปป.ลาว
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็ได้ว่าทีมข่าวเจาะโลกเศรษฐกิจจะได้มาพบกับนักธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นคนไทยและออกมาบุกเบิกในตลาดของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วจนกระทั่งวันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณสยามอาจจะไม่นึกถึงคำว่า เอ อี ซี เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
ใช่
คุณอ้วนเองก็อาจจะไม่นึกถึงเลยว่าวันหนึ่งจะได้เป็น ซี อี โอ ที่ดูแลในการทำธุรกิจ trading และแฟรนไชส์ในสปป.ลาวแม้จะมีจำนวนประชากรเพียงแค่ประมาณ
ค่ะ
หก ล้านคนเศษก็ตามแต่ว่าด้วยกำลังซื้อจริงๆแล้วถือว่ามหาศาลและไม่ต้อง
ไม่ต้องห่วง
มหาศาล
ห่วงด้วย
กำลังซื้อไม่ต้องห่วงสำหรับหกล้านคน
ครับ ครับ
ครับ
นี่เป็นการยืนยันแล้วนะครับความสำเร็จของนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่กล้าพังทลายทั้งวิธีคิดแล้วก็เข้าใจถึงการทำธุรกิจในอาเซียนแผ่นดินใหญ่อินโดจีนและนี่คือตัวอย่างแห่งความสำเร็จซึ่งวันนี้จอโลกเศรษฐกิจได้มาถึงที่นี่ที่เวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับขอบคุณธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสายการบินแอร์เอเชียและเมืองไทยประกันชีวิตพักสักครู่ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อในช่วงหน้าผมและคุณสยามและพี่อ้วนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ